ยี่ห้อ Wanhao มันไม่ค่อยเหมาะกับเนื้องานที่เป็นแบบพวก part รถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับงอมาก ไม่ใช่แค่อันนี้ อันอื่นก็งอไปหมดเลย ส่วนอีกยี่ห้อผมไม่บอกแล้วกันนะครับขวดดำแข็งกว่า เหมือนเนื้อของตัวเรซินตัวนี้น่าจะเหมาะกับพวกงานโมเดล เป็นตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยจะเหมาะครับ
พร้อมเลยซื้อไม้เท้า
วิธีการใช้ง่ายมากเลยทา